มาดูกันต่อครับกับบูธของ Royal Enfield ในงาน Motor Expo ครั้งนี้กับการเปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทยของเรา ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าการเปิดตัวครั้งนี้ของ Royal Enfield นั้นเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของวงการมอเตอร์ไซค์ไทย โดยก่อนหน้านี้ทาง Royal Enfield ได้มีการวางแผนตั้งราคาอยู่ที่ประมาณ 250,000 บาท ถึง 330,000 บาท กับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกที่มีดีไซน์ย้อนยุคนะครับอย่างเช่น Continental GT คันนี้นี่คือการเปิดตัวครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับ โดยมีผู้บริหารก็คือมิสเตอร์อรุณโกปาล ประธานฝ่ายธุรกิจต่างประเทศของ Royal Enfield อินเดีย พร้อมด้วยคุณณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะ กรรมการบริหารของบริษัท General Motor Supply จำกัด ผู้จำหน่าย Royal Enfield ในเมืองไทยอย่างเป็นทางการ โดยการเปิดตัวครั้งนี้นะครับได้มีการประกาศราคาที่ถือว่า shock price พอสมควรทีเดียว เดิมทีรุ่น Continental GT คันนี้ถูกวางราคาอยู่ที่ประมาณ 320,000 ถึง 330,000 บาท แต่ในงานครั้งนี้ถูกปรับราคาลดลงมาอยู่ที่ 239,900 บาท ต้องบอกว่าถูกกว่าเดิมที่วางแผนไว้ถึง 90,000 บาทเลยทีเดียว จุดเด่นของ Continental GT คันนี้นะครับก็คือเครื่องยนต์แบบหัวฉีด 535 cc แบบสูบเดียว 4 จังหวะ เป็นเครื่องยนต์รุ่นเก่านะครับแบบก้านกระทุ้ง ให้แรงบิดสูงถึง 44 นิวตันเมตรนะครับนับเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของ Royal Enfield ในขณะนี้ และมีความเร็วความแรงมากที่สุดเช่นกันครับ ชุดเรือนไมล์ทรงกลมคู่นะครับวัดระยะทางแบบดิจิตอลพร้อมด้วยแผงคอและแฮนด์จับโช้คอัพในสไตล์ของสปอร์ตคลาสสิกคาเฟ่เรเซอร์ซึ่งให้ความโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดของ Royal Enfield ในขณะนี้ รูปทรงถังน้ำมันนะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวพร้อมด้วยเครื่องยนต์สูบตั้งนะครับต้องบอกว่าตั้งตรงแตกต่างจากเครื่องยนต์ทั่วๆไปที่เป็นแบบสูบเอียง ฝาครอบเครื่องยนต์เป็นแบบอลูมิเนียมปัดเงานะครับให้ความโดดเด่นในสไตล์ของ Enfield โดยเฉพาะพักเท้าหน้าแบบเกียร์โยงนะครับพร้อมด้วยคันสตาร์ทเท้านะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Continental GT ท่อไอเสียสแตนเลสนะครับแบบรถแข่ง ดีไซน์พิเศษนะครับเพื่อสมรรถนะที่เหนือกว่า จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดนะครับมีการปรับกล่อง ECU ใหม่ เพื่อให้การตอบสนองเป็นไปอย่างเหนือชั้นยิ่งกว่าที่เคยมีมาของ Royal Enfield จุดที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือเบาะนั่งแบบตูดมดโช้คอัพหลังแบบคู่นะครับกระปุกแก๊ส sub tank ดิสเบรกหลังแบบลูกสูบเดียว นี่คือดีไซน์ที่โดดเด่นของ Royal Enfield นะครับในสไตล์แบบสปอร์ตคาเฟ่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่เหมือนใคร มาด้วยราคา 239,900 บาท นับเป็นราคาที่ถือว่าเป็นมิตรกับผู้ใช้มอเตอร์ไซค์อย่างแท้จริงครับ รุ่นที่ 2 ที่มีการแนะนำอย่างเป็นทางการในวันนั้นก็คือรุ่น Classic 500 คันนี้ครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์คลาสสิกจริงๆนะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่มีดีไซน์ยุคหลังสงครามโลก โดดเด่นสะดุดตา สุดยอดปรารถนาของคนรักมอเตอร์ไซค์คลาสสิกอย่างแท้จริงสำหรับคันนี้นะครับมีสีสันแบบพิเศษ Battle Green นะครับซึ่งจะพาคุณหวนคืนสู่ช่วงเวลาแห่งความทรงจำกับยุคสงครามนะครับสีเขียวแบบนี้นะครับหลายคนชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง โดดเด่นด้วยยางแก้มถัง เครื่องยนต์สูบตั้ง 500 ซีซีแบบ Overhead Valve เน้นพลังแรงบิดที่มากกว่าแรงม้า ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ให้ความสง่างามสะกดทุกสายตา ยากที่ทุกคนนั้นจะไม่หันกลับไปมองได้ สังเกตดูจะนะครับว่าเบาะนั่งเป็นแบบเดี่ยว ใต้เบาะนั่งมีสปริงและน้ำหนักที่แตกต่างจากรถทั่วๆไป นี่ก็คือความคลาสสิกอย่างแท้จริงของรุ่นคลาสสิก 500 ในราคา 209,900 บาทครับ รุ่นที่ 3 ที่มีการเปิดตัวในวันนั้นก็คือรุ่น Bullet 500 คันนี้ครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์คลาสสิกที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานตั้งแต่ปี 1932 ต้นกำเนิดเกิดจาก Royal Small Arms Factory ในเขตแอนฟิลด์กรุงลอนดอนของอังกฤษครับ เป็นสายพันธุ์ที่มีพัฒนามาอย่างยาวนานเก่าแก่ที่สุดของ Royal Enfield ในขณะนี้ กว่า 80 ปีที่ผ่านมาของ Royal Enfield Bullet นั้นต้องถือว่าได้สะกดผู้คนทั่วโลกให้หลงไหลอย่างที่ทุกคนนั้นไม่เคยคาดคิดมาก่อน เครื่องยนต์สูบเดียวแบบก้านกระทุ้ง 500 ซีซี ให้พลังแรงบิดที่สูงครับอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม และยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมในช่วงที่ผ่านมา โดยวางราคาในเมืองไทยของเราอยู่ที่ 199,900 บาท ถูกที่สุดนะครับในบรรดา 3 รุ่นที่ผ่านมา ถ้าเป็นราคาก่อนหน้านี้นะครับทาง Royal Enfield เคยคาดหมายจะตั้งราคารุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ 250,000 บาท แต่สุดท้ายก็ปรับราคาลงมาอยู่ที่ 199,000 บาทครับ รุ่นที่ 4 ที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับก็คือรุ่น Classic Chrome คันนี้ครับ รุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่น Classic 500 เสริมความโดดเด่นนะครับด้วยโครเมียม ให้ความคลาสสิกแบบอังกฤษยุค 1950 เช่นเดียวกับรุ่นคลาสสิก 500 ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ แตกต่างกันที่การชุบโครเมียม เน้นความกลมกลืนและความลงตัว มาพร้อมกับเบาะนั่งที่บุด้วยหนังโดดเด่นสะดุดตา โครงสร้างตัวถังนะครับโลหะแบบคลาสสิก เน้นความกลมกลืนนะครับระหว่างชุบโครเมียมกับสีสันบนตัวรถ ล้อหน้า 19 นิ้ว ล้อหลัง 18 นิ้วครับ รุ่นนี้วางราคาอยู่ที่ 219,900 บาท แพงกว่ารุ่นคลาสสิก 500 10,000 บาทครับ และนี่ก็คือการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของ Royal Enfield ในเมืองไทยของเรา กับรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด 4 โมเดล 4 รุ่น 4 รูปแบบครับ และด้วยราคาที่ประกาศออกมาอย่างเย้ายวนใจเช่นนี้ น่าจะทำให้ Royal Enfield ในเมืองไทยของเรานั้นมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่ปีแรกที่มีการจำหน่ายในเมืองไทยของเรา เอาละครับ เวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้ว ติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้า วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ